สวัสดีค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ช่องว่างได้เข้าไปบันทึกบทธรรมคำสอนของพระอาจารย์พิพัฒน์สุทธิญาโณ เพื่อมาลงในช่องว่าง และเมื่อเรียบร้อยกับภารกิจนั้นแล้ว ช่องว่างก็ถือโอกาสกราบขออนุญาตท่านสนทนาธรรม เกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินชีวิตของตัวช่องว่างเอง ว่าได้พบเจออะไรสงสัยเรื่องไหน เพื่อที่จะพระอาจารย์เนี่ยมอบบทธรรมหรือว่าเตือนสติในความคิดต่างๆที่มีอยู่ในตัวของลูกศิษย์คนนี้ พระอาจารย์ก็ทรงเมตตานะคะ มอบบทธรรมแล้วก็สนทนาธรรมในเรื่องต่างๆที่เราข้องใจ ถ้ายังไงเนี่ย ช่องว่างก็มีบทธรรมเล็กน้อยๆเป็นบางช่วงบางตอนนะคะ ข้อคิดเล็กน้อยๆที่ช่องว่างได้รับมาเนี่ยมันมีประโยชน์ ก็จึงคิดว่าถ้าเกิดเพื่อนๆได้ฟังอาจจะ มีจุดเล็กๆที่ทำให้รู้สึกว่าอ๋อ ใช่นะฉันก็อยากรู้เรื่องนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวยังไงเราไปฟังด้วยกันนะคะ
ทุกองค์สอนแต่อาจจะไม่ใช่ทั้งหมด
ติดตามฟังกันเลยค่ะ
มันเป็นการชักจูงเบื้องต้น
อืม
ต่อเมื่อเขามีสัมมาทิฏฐิจริงๆเขาก็จะเข้ามาเรียนรู้มากขึ้นแล้วก็ได้เรียนรู้ของสัจธรรมจริงๆว่าธรรมะที่แท้จริงคืออะไรคะอาจารย์
อืม อืม
ตัวนี้ค่ะมันก็เลย จะทำยังไงได้บ้างว่า จะใช้ หลักธรรมข้อไหนที่เขาสามารถไม่มองว่ามันสูงเหมือนที่พระอาจารย์สอนว่ามันสูงแล้วก็ปีนแต่บางคนมองว่ามันสูงเกินแล้วไม่อยากจะปีนเพราะเป็นการก้าวล่วง
อืมอืม
เป็นการที่ถูกสอนมาว่าถ้าบารมีไม่พอ มันไม่สามารถไปถึงได้นะอะไรอย่างเงี้ยพระอาจารย์
อืม จริงๆธรรมะมันก็ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าความหิว นะ พอถึงจุดหนึ่งมันหิว เพียงแต่ว่าคนหิวมากก็กินก็แสวงหา แสวงหามันจะยากเย็นขนาดไหนก็จะแสวงหาแต่ถ้าคนยังไม่หิวมันหิวน้อย มันก็ยังไม่ค่อยหามันก็ยังไม่ค่อยอยากยัดเยียดมันก็ไม่กินหรอก คือปัญหาของธรรมะก็คือต้องรอให้หิว แต่คราวนี้ถ้ายังไม่หิวก็อย่างที่บอก ก็ไม่เป็นไรคุณซื้อตุนไว้ก่อน ใส่ตู้เย็นไว้เพราะนั้นเราก็เลยทำธรรมะกึ่งสำเร็จรูป
เหมือนบะหมี่เลย
ใช่ไหมว่าคุณยังไม่หิวเนี่ย ก็เอาง่ายๆกึ่งสำเร็จรูปไปก่อน นะเอาเป็นว่าคุณก็กินง่ายๆไปก่อน นะ คราวนี้ธรรมะกึ่งสำเร็จรูปก็อย่างเช่นอริยสัจสี่ นะไอ้ความทุกข์ชนิดที่คุณจะ เกิดดวงตาเห็นธรรมอ่ะ มันคงยังไม่ถึงหรอก ก็เป็นว่าคุณก็ดูความทุกข์ทั่วๆไปในชีวิตประจำวันคุณนะการทำงานคือการปฏิบัติธรรม ตื่นเช้ามาเนี่ยคุณจดบันทึกดูเลย ตื่นมานี่คุณอาการเป็นไงลุกลี้ลุกลนต้องรีบไปทำงานรถติด เครียดวิตกกังวล นะความทุกข์ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นธรรมะก็เหมือนกันแหละนะ ไปให้เยอะๆบางทีมันก็เกินความต้องการของเขา นะก็ต้องให้เท่าที่เขาต้องการเพราะนั้นเป็นธรรมะกึ่งสำเร็จรูป บอกคร่าวๆ พอให้รู้ว่าความทุกข์มันเป็นอย่างเงี้ย
ได้แล้ว ธรรมะกึ่งสำเร็จรูปแล้วส่วนมากอย่างที่พระอาจารย์สอนน่ะว่า ไม่ต้องเชื่อนะพระอาจารย์สอนอะไรให้เราไปตรวจสอบให้เราไปฟังให้เราไปอะไรเยอะๆ
จริงๆก็คือตรวจสอบจากธรรมที่รู้สึกจากตัวเราเองนั่นแหละ เธอไปถามใครว่าพระจันทร์หน้าตาเป็นยังไง สีสันรูปพรรณอาจจะแตกต่างแต่รูปร่างก็คงจะได้กลมๆเหมือนกัน แต่ว่าก็อย่างที่บอกเราเห็นกระต่ายบนดวงจันทร์แต่ฝรั่งมันเห็นเป็นตัวอะไรบนดวงจันทร์ก็จำไม่ได้ละ นะ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ตรงกับตรงนี้แต่จริงๆมันก็คือมีไอ้อย่างเนี้ยไอ้รูปแต่เราเห็นว่าเป็นกระต่ายแต่เขาเห็นว่าเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ คราวนี้ธรรมะมันก็คือเขาเห็นพระจันทร์ดวงเดียวกันนั่นแหละ มันต้องตรวจสอบที่เราไง เราเห็นอย่างนั้นหรือเปล่า นี่คือตัวธรรมะอยู่ตรงนี้ไม่ใช่อยู่ที่ครูบาอาจารย์อยู่ที่เราเห็นอย่างนั้นหรือเปล่าแม้กระทั่งพูดง่ายๆถ้าเราพูดแบบไม่ได้ว่า ก้าวล่วงอะไรนะ มันเห็นสิ่งเดียวกับพระเจ้าเห็นนั่นแหละ <laughs> มันเห็นสิ่งเดียวกันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระเจ้าท่านตรัสคือบางครั้งเนี่ยพระเจ้าก็บอกแล้วไงพูดไปก่อน แล้วค่อยไปตรวจทีหลัง มันก็มีจริงๆในพระไตรปิฎก เพราะมันอยู่ในตรงนี้เราอยู่แล้ว <laughs> เรารู้สึกอยู่แล้ว มันมีอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะนั้นเราอุปมาไปได้เลย แล้วไปตรวจสอบก็มีอยู่เพียงแต่ว่าท่านอุปมาแบบไหนจะไม่ตรงกับเราก็แค่นั้นเอง ท่านจะมีวิธีอุปมาแบบของท่าน ส่วนเราอุปมาในแบบที่มันง่ายในยุคของเรา ท่านอุปมาในยุคของท่านส่วนเราต้องใช้ภาษาในยุคของเรา ธรรมะตัวเดียวกันแต่วิธีการสื่อสาร รูปแบบการยกตัวอย่างมันต่างกันแค่นั้นเองที่เหลือไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นพระจันทร์คนไทยเรียกพระจันทร์ ฝรั่งเรียก the moon มันพูดคำเดียวกันน่ะสิ่งเดียวกันเราพูดถึงสิ่งเดียวกันคือเราชี้ไปที่สิ่งเดียวกันน่ะเพียงแต่ว่าเราเรียกมันไม่เหมือนกัน
เหมือนที่พระอาจารย์บอกว่าแต่ละที่มันก็จะมีวัฒนธรรมมันมีขนบธรรมเนียมต่างกันภาษาต่างกันเพราะฉะนั้น คำพูดที่แสดงออกมามันต่างกันแต่ความหมายมันคือสิ่งเดียวกัน
ใช่ใช่ทุกคนชี้ไปที่พระจันทร์ไง เพราะฉะนั้นชี้ไปที่เนี้ยทุกคนก็ชี้ เพียงแต่ว่าเราเรียกว่าพระจันทร์เขาบอก the moon คือเขาก็ชี้ไปตรงนี้ เพราะฉะนั้นมันจุดหมายคือ ไม่ใช่ที่ปลายนิ้วแต่อยู่ที่
สิ่งที่เรามอง
ใช่ นะเพราะฉะนั้นก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นอะไรที่มันเป็นสากลไง ทุกคนต้องเห็นเหมือนกันเพราะฉะนั้นความทุกข์ทุกคนต้องเห็นเหมือนกันไม่ได้แตกต่างกัน ความอยากความโลภความโกรธความหลงมีเหมือนกันหมดไม่ได้แตกต่าง เพราะมันเป็นสิ่งที่ตัวเราที่นั่งทนโทษอยู่ตรงนี้มันก็ไม่ได้มีตัวตนอะไร มันเป็นสักแต่ว่าธาตุขันธ์อาศัยกันผอบแผบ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 แล้วก็ปรุงแต่งด้วยอวิชชา เรื่องมันก็มีแค่นั้นแหละนะคราวนี้แล้วไอ้อวิชชาเนี่ยพอมันเป็นภาษาบาลีก็คือความรู้ไม่ถูกต้อง ความรู้ไม่ทั่วถึงไม่รู้ตามที่เป็นจริงว่าอ๋อเรามันเป็นแค่อาศัยแค่เป็นเศษของอะไรก็ต่างๆที่มารวมประชุมรวมกัน นะแล้วก็สร้างแล้วก็ร่วมกันทำงาน นะไอ้หัวใจก็บีบไป สมองก็ทำงานไป ปอดก็หายใจไป เพื่อจะ ทำอัตภาพเนี้ย ให้มันตั้งอยู่ ให้มันดำรงอยู่ไงต้องการการดำรงอยู่ มันก็เลยต้องร่วมกันทำงานไง มันก็เลยไม่เบาะแว้งกัน นะแต่ถ้าเมื่อไหร่ร่างกายเกิดเบาะแว้งกัน อย่างเช่นปากกูก็กินไม่เลิกเลย แล้วก็กินไปแต่ละอย่างไอ้กระเพาะบอกกูไม่ไหวแล้วกูย่อยไม่ไหวแล้ว มึงอย่ากินเข้ามานัก อันนี้สมองความคิด ที่เรียกว่าอวิชชาก็คือคุณไม่รู้หรอกว่าร่างกายมันไม่ไหวแล้ว คุณกินเข้าไปไม่นานเดี๋ยวก็มะเร็ง นะเดี๋ยวก็อ้วนความดันเบาหวาน นี่คือความไม่ถูกต้องไงหน้าที่มันไม่ถูกไง เพราะคุณเอาความอร่อย นี่คือการสั่งสมใหม่ของความรู้ชนิดใหม่ว่าถ้าอร่อยแล้วกินเข้าไปเยอะๆมีโอกาสก็กินกินเข้าไป แต่ความรู้จริงๆมันบอกว่าพอแล้วอิ่มแล้ว วันนี้ไม่ไหวแล้วพรุ่งนี้ค่อยกิน นะอันนี้เป็นความรู้จริงอันนี้ถูกต้องเพราะนั้นการกินไม่ใช่เรื่องผิด แต่มันผิดที่มันกินเกิน
ไม่รู้จักประมาณ
ไม่รู้จักประมาณแล้วถามว่าทำไมกินเกินมันขาดสติแล้วทำไมถึงขาดสติเพราะขาดความรู้ ขาดความรู้เพราะอะไรมันไม่รู้ว่าโทษที่จะมาจากการกิน มันไม่เห็นโทษ จนกว่ามันจะได้รับโทษนั้น นะพระพุทธเจ้าจึงใช้คำว่าจนกว่าเขาจะทุกข์เจียนตายหรือทุกข์จนตายเลยก็มี นะเพราะฉะนั้นบางคนยังได้โอกาสผ่าตัดรักษาหายโอเคคราวนี้กลับมากูไม่เอาอีกแล้วเลิกกินแล้ว กับบางคน ไม่มีโอกาสหมดโอกาส เพราะ มันหยุดการทำงานไปแล้ว นะเพราะฉะนั้นตรงนี้พระเจ้าจึงให้บอกว่าให้ดูเห็นความเป็นโทษของมัน นะถ้าเราเห็นความเป็นโทษเราก็จะไม่กินมากเกินเราก็จะไม่ใช้เกินไม่นอนเกินว่าถ้าเราทำหน้าที่ของเราถูกต้องแล้วดีมันเรามีหน้าที่ทำดี เขาไม่ได้ต้องมีหน้าที่ดีต่อเราเรามีหน้าที่ดีต่อเขา ส่วนที่เหลือมันเรื่องของเขา คือเราทำแล้วเราสบายใจของเรา เรามีความสุขใจ
ก็คือการทำโดยไม่หวังผลใด
เพราะว่า
แม้กระทั่งความดีที่เกิดขึ้นเราก็ไม่หวัง
แล้วลองคิดดูนะถ้าเราทำไปแล้วเรารู้ว่าเขาหลอกแล้วเรายังตัดใจได้เนี่ย ธรรมะเราจะสูงขนาดไหน เมื่อรู้ที่หลังเอ้าเธอหลอกเรานี่ แล้วเรายังไม่อาฆาตไม่โกรธเขาได้เนี่ยธรรมะเราจะสูงขนาดไหนอ่ะ มันละความยึดมั่นถือมั่นไป ตั้งเท่าไหร่อ่ะ นี่คือจุดหมายปลายทางของพุทธศาสนา เพราะนั้นเราต้องการยกระดับตัวเรา ของเขากำลังลดระดับตัวเขาเรื่องของเขาเรายกระดับตัวเรา เพราะฉะนั้นจิตใจเราสูงสูงขนาดที่รู้ว่าเขาหลอก ทั้งๆที่เราให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ก็ยังไม่อาฆาตยังไม่โกรธ ก็ขอให้เขาเป็นสุข
ตอนนี้มันเป็นปัญหา คนจะตัดสินเราจากสิ่งที่เขาเป็น แล้วสิ่งที่เขาคิดแต่เขาไม่ได้ตัดสินจากความเป็นจริงเนี่ยพระอาจารย์
นี่ก็คืออีกปัญหาหนึ่งนะเพราะว่าคนเราใช้ตัวเองเป็นมาตรฐาน คราวนี้ตรงนี้เนี่ยมันต้องจนกว่าเขาจะเห็นว่ามาตรฐานของเขามันใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นพระอาจารย์ก็ใช้ตัวเองเป็นมาตรฐานมาทั้งชีวิตแต่ผลสุดท้ายก็เห็นแล้วว่าตัวเอง มาตรฐานนั้นมันไม่ได้ทำให้ตัวเองดีขึ้นเลย ตัวเองไม่ได้มีความสุขเลย ผลสุดท้ายก็ต้องมาหามาตรฐาน ปรากฏว่ามาพบมาตรฐานพระเจ้า อ้าว ตัวนี้นี่ น่าอยู่กว่าเยอะเลยดีกว่าเยอะเลย นะก็เพราะฉะนั้นก็กลับไปเรื่องเดิม นะธรรมะกึ่งสำเร็จรูปเขายังไม่หิว เขายังไม่หิว เมื่อเขายังไม่หิว เขาก็ยังบอกว่า เราจะให้ฉันไปกินอะไรฉันไม่อยากจะกิน แล้วนี่เธอเนี่ยกินไม่เลิกอยู่เนี่ย ตะกะไปเปล่า <laughs> เขาจะว่าเราไง แต่จริงๆของเขาเนี่ยมันยังไม่หิว แต่วันหนึ่งถ้าเขาหิวเดี๋ยวเขาก็มาหาเองละถึงบอกว่าธรรมะมันไม่ได้เหมาะกับทุกคน มันเหมาะกับคนที่หิว คนไม่หิวมันก็ไม่กิน คราวนี้เราจะให้ทำไง ก็นี่ก็เป็นเครื่องฝึกอบรมตัวเราเองก็คือขันติคือความอดกลั้นเป็นทำเครื่องเผากิเลสเพราะเราจะต้องอยู่ตรงนั้น เขาจะมองเราไงก็ช่างเขา ก็เหมือนกันพระอาจารย์ก็อยู่ถึงแม้จะเป็นพระ มันก็ยังมีหลายๆแบบ
ใช่พระอาจารย์
ถูกไหมมันก็ยังมีหลายๆแบบ แบบที่เขานั้นเขาก็มองว่าองค์นี้มันบ้า อย่าอะไรนักหนา เขาก็จะต้องกินเขาต้องสนุกเฮฮากันไม่องค์นี้มันอะไร
เพราะเขาใช้มาตรฐานของเขา
เขาใช้มาตรฐานของเขา
มาตัดสินเราหรือมามองว่าไอ้สิ่งที่เราทำถูกหรือผิดอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ถูกไหม ส่วนเราก็คือเราก็อยู่บนมาตรฐานของพระเจ้า ซึ่งมันเป็นมาตรฐานสากล ส่วนของเขาเราไม่ว่ากัน นั่นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเราแล้ว เรามีหน้าที่ทำของเราให้ดีก็แล้วกัน นั้น ไม่ค่อยก็เลยพระพุทธเจ้าท่านก็ให้แนวไว้ไงว่า อาเสวนาจะพารานัง คือไม่ใช่ว่าเราปฏิเสธว่าเอ้ยแกเป็นคนพาลฉันไม่ยุ่งแต่ก็คือ แต่พูดให้น้อยคบให้น้อย ไม่สังสรรค์ด้วย ไม่อะไรด้วย
ก็เข้ามัตตัญญุตาได้อีกอะค่ะอาจารย์ใช่ไหมเจ้าคะ
มันก็เข้าที่เดิมนั่นแหละ
เออเพราะงั้นมัตตัญญุตาข้อเดียวเนี่ยมันสามารถทำให้ชีวิตเราเนี่ยรู้จัก ความเหมาะความควรที่จะใช้ในชีวิตในหลายๆด้านใช่ไหมเจ้าคะอาจารย์
มันพอดีสำหรับตัวเราไง
อืม
มันพอดีสำหรับเราไง เราต้องการอะไรที่มันมากเกินไปอะมากเกินไปมันไม่พอดีน้อยไปก็ไม่พอดีมันพอดี เรื่องความพอดีเพราะฉะนั้นความพอดีก็คือทางสายกลางแหละ มันอยู่แล้วสบาย เกินไปก็ไม่ไหวดูแลลำบากน้อยไปก็ไม่ไหวอึดอัด พอดีพอดีพอดีสำหรับเราสำหรับเขาก็ต้องหาความพอดีของเขา แต่คราวนี้เมื่อเขายังไม่พอดีเขาก็ต้องหาไปเรื่อยๆ เพราะเขาชอบของเกิน ของเกินเขาก็ต้องดิ้นก็ต้องหาดิ เพราะฉะนั้นในเมื่อคุณชอบใช้แบบเกินเกิน กูก็ต้องหาเงินแบบเกินเกินพอคุณหาไม่ทันหาไม่พอคุณก็เลยโกง เพื่อจะมา ลงในส่วนเกิน คุณก็เลยต้องไปหาส่วนโกง มาปะส่วนเกิน เนี่ยมัน
มันมีความพอดีในชีวิตของตัวเองเกินไป
ใช่เพราะมันเกินพอดี
เห มือนที่พระอาจารย์ว่าสันโดษ พอมีพอได้พอควร
พอควรแต่ว่ามันไม่จำเป็นว่าต้องจนไง <laughs> คือต้องเอาคำว่าจนนี่ทิ้งไปเลยเพราะสันโดษแล้วคนที่มันมีสันโดษมันต้องรวยแน่นอน ยังไงก็ต้องรวยเพราะมันพอดีพอได้พอควรเพราะนั้นมันจะไม่ใช่เกินมันเป็นเกินเป็นไปไม่ได้ ยังไงก็รวยรวยทุกคนอ่ะทุกคนมีสันโดษ
ขอบพระคุณเจ้าค่ะ